สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ในการเปิดทำนายเป็นไพ่ทาโร่ทั้งคู่เลยนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะคะ หรือว่าจะดูแบบลัคนาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการเปิดภาพรวมนะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ปีหน้านี้นะคะจะมีดาวย้ายใหญ่ๆถึงสามดวงในเดือนเดียวกันคือเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นดาวพระพฤหัสนะ ดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูค่ะ มีผลกับทุกลัคนาราศีแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยชาวมังกรนะคะ เพราะดาวประจำตัวคุณดาวเสาร์กำลังจะย้ายจากลัคนาราศีกุมนะคะ เรือนการเงินเข้าสู่เรือนสหัชชะเกี่ยวกับสภาพสังคมสภาพแวดล้อมเพื่อนฝูงแบบนี้นะคะ แสดงว่าต้องมีการเดินทางแน่นอนเลยนะคะ การเปลี่ยนที่อยู่ก็ได้การโยกย้ายเนี่ยโอ้ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการทำงานการเดินทางเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ มีไพ่เนี่ยไม้เท้าขึ้นมาถึงสี่ใบนะคะ อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาแปดไม้เท้านะคะห้าไม้เท้าแล้วก็สองไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าคืองานภาระหน้าที่นะคะ ความอดทนก็ได้ขึ้นมาถึงสี่ใบเลย เรามาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ยุ่งการเดินทางเกี่ยวกับสายงานนะคะ การไปดูงานต่างประเทศก็ได้เพราะว่ามีไพ่สองไม้เท้ามันขึ้นมาด้วย หรือว่าการพบปะลูกค้าในประเทศแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมร่างกายให้พร้อมเลยนะคะ ไพ่ของการเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่สองไม้เท้าขึ้นมา ไพ่ฟูนะคะ ก็เป็นไพ่ของนักเดินทางอีกนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยอาชีพที่เด่นนะนะคะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าเพื่อนๆต้องทำอาชีพพวกนี้นะ เช่นขนส่ง วิศวกรอย่างเงี้ย กรมโยธาแอร์สจวตอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีการเดินทางเคลื่อนที่อยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่าเป็นงานที่อิสระก็ได้ ใครต้องการทำงานฟรีแลนซ์นะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ฟูขึ้นมาเนี่ย เกณฑ์ค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษเลย งานออนไลน์ งานที่จะต้องใช้ภาษาต่างประเทศ หรือว่าต้องติดต่อกับชาวต่างชาติเนี่ย ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำเสมอไปนะ คุณอาจจะได้จ็อบพิเศษ หรือว่าเงินพิเศษจากงานตรงนี้ก็เป็นได้นะคะ ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าเนี่ยคือการเดินทางอีกแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เป็นการเดินทางเพราะว่าสายงานนะคะ จะเดินทางใกล้ไกลได้หมดเลย โดยเฉพาะงานต่างประเทศงานออนไลน์เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยค่ะนะ หรือว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องบางเรื่องนะ มีคนยกหูโทรศัพท์อีเมลหรือว่า text message อะไรพวกนี้ ไพ่ใบนี้คือมันมีระยะทางมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นงานที่จะต้องใช้อุปกรณ์สื่อสาร หรือว่าการพบรักออนไลน์ยังได้เลยนะคะ แต่ว่าไพ่เกี่ยวกับถ้วยการพบรักเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมานะ เดี๋ยวอลิสจะมาเปิดต่อนะคะ ว่าคุณมีเกณฑ์พบรักในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด หรือเปล่าสำหรับคนที่กำลังโสดอยู่นะไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาไพ่ใบนี้นะใครที่ทำงานเป็นทีมนะคะต้องระวังนิดนึงเนี่ยมันคือการขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์นะคะมีการทะเลาะกันนะคะมีเรื่องบาดหมางกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเย็นได้เย็นนะคะที่ทำงานเป็นทีมต้องระวังไพ่ใบนี้นะเขาบอกว่าปิดทองหลังพระจะดีกว่าเนี่ยทำอะไรเด่นๆแล้วมันจะเป็นภัยแก่ตัวเองนะคะไพ่อ่า The Fool ขึ้นมาไพ่ใบนี้คือไพ่หมายเลขศูนย์นะไพ่ใบแรกของสำหรับยิปซีค่ะจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะโอกาสใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนได้ทุกด้านนะคะเกี่ยวกับการงานการเงินเนี่ยคุณอาจจะมีลู่ทางช่องทางอะไรใหม่ๆนะเกี่ยวกับการหาเงินนะคะโดยเฉพาะงานฟรีแลนซ์งานที่ไม่ต้องมีใครมาควบคุมนะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือคนที่รักอิสระนะคะเป็นนายของตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวเยอะขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนในด้านความรักเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนโสดนะที่ได้หลุดออกมาจากความสัมพันธ์แล้วเป็นอิสระนะคะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นชิลๆมากขึ้นหรือว่าพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้คาดหวังนะไม่ได้กดดันตัวเองถ้าเข้ามาแล้วถูกใจก็ดีไปแต่ถ้ายังไม่ถูกใจฉันก็พร้อมที่จะอยู่เป็นโสดแบบมีความสุขต่อไปเนี่ยคือความหมายของไพ่ฟูเลยค่ะแล้วก็เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะเด่นมากเรื่องงานต่างประเทศนะใครรอวีซ่าไปต่างประเทศนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่ของการเดินทางไพ่ของนักเดินทางขึ้นมาแล้วไพ่ฟูแปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้จะเดินทางเพราะว่าสายงานหรือว่าตามคู่ครองการเรียนการศึกษาต่อเนี่ยได้หมดเลยนะคะมันคือจุดเริ่มต้นใหม่ของการเดินทางไปต่างประเทศแล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยไพ่ฟูขึ้นมาเนี่ยคือไปในที่ที่ไม่เคยไปแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมีความสุขนะคะมี passion กับมันมากๆเนี่ยหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้นะงานใช้ภาษาอื่นๆเจ้านายเป็นคนต่างชาติบริษัทเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะโอเคเรามาดูกันที่ห้าใบนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยมาความรักขึ้นมาแล้วนะคะชาริออตก็เดินทางอีกแล้วไพ่เหรียญขึ้นมาสองเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะเรามาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะคะเป็นไพ่เก้าถ้วยไพ่ใบนี้คือการสุขสมหวังฝันที่เป็นจริงเกี่ยวกับด้านความรักนะใครที่กำลังโสดอยู่แล้วรอคอยความรักในปีนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ได้เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยอัศวินถือถ้วยขึ้นมาด้วยคือมีคนเดินทางเข้ามามอบความรักให้คุณหรือว่าคุณไปมอบความรักให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแล้วมีไพ่ของคนโสดเนี่ยการเดินทางคนโสดเดินทางเข้ามาหาคุณอีกนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นการพบรักออนไลน์ได้เพราะว่ามีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมา การเดินทางเพราะว่าสายงานของคุณนะคะ การเดินทางใกล้ไกลเนี่ยแล้วมีเกณฑ์การพบรักเนี่ยจะค่อนข้างเด่นเลย ลักษณะคนที่เข้ามาเก้าถ้วย เป็นคนที่โปรไฟล์ดีค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ คือเขาอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ดีก็ได้นะ ลักษณะเด่นที่สุดของเก้าถ้วยเนี่ยคือไพ่ของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีตำหนิมาก่อนเออนะคะเก้าถ้วย แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ไพ่ใบนี้คือมีคนมามอบความรักนะคะ ถือถ้วยคือถือความรักมามอบให้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันมานานแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้สละโสดได้ เพราะไพ่ใบนี้คือการขอแต่งงานได้เช่นกันนะคะ อัศวินถือถ้วยนะ แล้วก็เป็นไพ่ Chariot ขึ้นมา เอาด้านไหนก่อนดี เพราะว่ามันได้ทุกด้านนะ Chariot เอาด้านความรักก่อนละกันนะคะ เพราะว่ามีไพ่ถ้วยต่อขึ้นมาติดๆเลย มาจากต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย Chariot นะคะ ไพ่ใบนี้คือชาวกรกฎนะ กรกฎมาจากเรือนอะไร เป็นเรือนปัตตนิของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาแบบนี้นะคะ มาจากต่างถิ่นแดนไกลเด่น หรือว่าเป็นคนในประเทศเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังนะคะ เป็นคนที่มีดีเทลมากๆเลยกับการใช้ชีวิตเนี่ย โดดเด่นเป็นพิเศษนะ หรือว่าถ้าเกี่ยวกับด้านการงานนะ คุณจะต้องขยันอดทนเนี่ย มันจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ใครต้องการเริ่มทำธุรกิจใหม่ของเราเองนะคะ เนี่ยไพ่ฟูขึ้นมาแล้วนะคะ คุณอาจจะต้องหนักต้องเหนื่อยเนี่ยนะคะ ไพ่ Chariot ขึ้นมา แต่ว่าความหมายอีกความหมายหนึ่งของใบนี้เลยนะ มันคือ success นะคะ การประสบความสำเร็จนะ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ย การที่คุณจะได้เงินมานะคะ ในปีหน้านี้เนี่ย อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ย คุณนั่งเฉยๆอยู่กับที่อ่ะมันไม่ได้นะคะ โชคมันจะไม่ได้หล่นเข้ามา เพราะว่ามันไม่มีไพ่ของโชคลาภขึ้นมา แต่การทำงานการมุ่งมั่นขยันของคุณเนี่ยแหละ มันจะทำเงินให้กับคุณนะ โดยเฉพาะใครนะคะที่ทำงานแบบซื้อมาขายไปเนี่ย การลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ สองเหรียญมันขึ้นมา สองเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนที่จะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าลงทุนทำอะไรนะคะ มีสติหรือว่าระมัดระวังนะคะ รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะ แล้วก็เป็นไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาค่ะ ห้าเหรียญเนี่ยงดการให้ยืมเงินค่ะ ใครมาขอยืมเงินนะคะ การลงทุนแบบไม่มีที่มาที่ไปหรือว่าพวกมิจฉาชีพอะไรแบบนี้บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจนะแต่งตัวดีมานะคะ เพราะฉะนั้นเช็คดูให้ดีซะก่อนก่อนการตัดสินใจการใช้เงินการลงทุนในทุกๆเรื่องนะคะ โอเค เรามาดูกันอีก ห้า ใบให้กับชาวมังกรนะ ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ ความรักทำไมเด่นอย่างนี้นะคะ ปีหน้านี้สำหรับชาวมังกร บางคนบอกอยากได้เงินมากกว่านะคะ ความรักไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยนะ มาดูกันที่ไพ่หกถ้วยกันก่อนนะคะ เป็นการพบรักใหม่แบบเซอร์ไพรส์นะเนี่ย การพบรักใหม่นะ ขึ้นมาอัศวินถือถ้วยเนี่ย เด่นมากๆนะคะ กับไพ่หกถ้วยขึ้นมาสองใบนี้เนี่ย เป็นคนเก่าๆได้นะ คนเก่าๆในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแฟนเก่าอย่างเดียวนะคะ หมายถึงว่าคนที่คุณเคยรู้จักกันมาในอดีตนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนเนี่ย ไพ่หกถ้วยขึ้นมาอยู่ดีๆเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์อะนะคะ มานัดเจอกันแล้วก็อยู่ดีๆเป็นแฟนกันเฉยเลยแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ยไพ่ใบนี้คือมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ามีใครแนะนำให้คุณรู้จักก็ได้นะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักเนี่ยคือมีแม่สื่อพ่อชักนะคะไพ่ใบนี้นะ แล้วก็เป็นไพ่แปดเหรียญขึ้นมาการที่ชาวมังกรจะได้เงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คุณจะต้องขยันเนี่ยอัศวินขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะ คือมันจะต้องเหนื่อยเนี่ยมีการควบม้ามีการเดินทางแล้วยิ่งใช้ฝีไม้ลายมือนะคะของตัวเองเป็นหลัก เอ่อ พึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้นะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ ถือค้อนถือตะปูเนี่ยใช้มือของตัวเองนะคะทำงานหาเงินเนี่ยความสามารถ แต่แปดเหรียญเนี่ยมันไม่น้อยนะคะเพื่อนๆ แปดเหรียญเนี่ยสูงสุดคือสิบแล้วคุณได้แปดเลย โดยเฉพาะงานที่เป็นใช้พรสวรรค์ความสามารถพิเศษเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะ เอ่อ ไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันคือแบบเงินเข้ามาแล้วมันจะบินออกไปอย่างรวดเร็วเนี่ย เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายทุกครั้งอย่างที่บอกเลยมันจะต้องมีความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สิบดาบขึ้นมาค่ะ ดาบคืออุปสรรคค่ะ คือความเครียด ความอดทน ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับเรื่องความรักนะคะ คนที่ไม่ใช่อาจจะมีเกณฑ์ไม่ได้ไปต่อนะ มันอาจจะมีการจบกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันคือจุดสิ้นสุด จุดจบอะไรบางอย่าง มันเป็นปัญหาคาราคาซังเป็นเวลานานเนี่ย แต่คุณก็ยังโชคดีนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ได้มีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยหกถ้วยกับอัศวินถือถ้วยมันขึ้นมาค่ะ หรือว่าเกี่ยวเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพ โดยเฉพาะใครที่ทำงานหนักมีการเดินทางบ่อยๆ หรือว่าอุบัติเหตุก็ได้ มีสติอยู่กับตัวเองทุกครั้งนะคะ เวลาการเดินทางนะคะ โอเค เรามาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะ เป็นสำรับยิปซีเหมือนกันขออีกห้าใบค่ะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ปีหน้านี้จะมีดาวใหญ่ๆย้ายถึงสามดวงนะคะ มีดาวพระพฤหัสนะคะ ดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูค่ะ ดาวราหูเนี่ยจะมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณ มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะ แล้วชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นเรือนการเงินเรือนกระดุมพระของคุณ ในวันที่ห้าพฤษภาคมนะ ดาวราหูจะกลับเข้าบ้านในรอบ สิบแปด ปีนะคะ จะอยู่ไปหนึ่งปีครึ่งเลย เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยว่าการลงทุนทุกอย่างนะ ดาวเสาร์ดาวของลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะไปอยู่ในลัคนาราศีมีนเป็นเรือนสหัชชะเกี่ยวกับสภาพสังคมแวดล้อมเพื่อนฝูง คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปที่ที่คุณไม่เคยไปนะคะ การเดินทางเนี่ยโอ้เราไพ่การเดินทางนะ ตั้งแต่อลิสเปิดมานะคะ ชาวมังกรเป็นราศีสุดท้ายที่อลิสเปิดเลยนะการเดินทางขึ้นมาเยอะที่สุดนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุนะคะ ให้ดีไว้เตรียมความพร้อมให้ดีค่ะนะ เรามาดูกันเลยนะคะ ขอห้าใบให้กับชาวมังกรนะ ไพ่อีกหนึ่งสำรับสุดท้ายนะคะ มาดูกันใบแรกนะคะ ขึ้นมาอูแล้วติดขึ้นมา เป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ Chariot อืมนะคะ เป็นไพ่ Magician ค่ะ เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมาแค่สองใบนะคะ คือมีไพ่เนี่ยสองเหรียญขึ้นมากับแปดเหรียญ ระวังเรื่องการใช้จ่าย ส่วนเรื่องความรักกับเรื่องงานเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ บางคนบอกว่าไม่อยากได้ความรักอยากได้เงินมากกว่า เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะคะแปดไม้เท้าสำหรับแรกแปดไม้เท้าก็ขึ้นมาจำได้ไหมคะเนี่ยไพ่ใบที่สองเลยเกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะ ใกล้ไกลได้หมดเลยนะ โดยเฉพาะงานต่างประเทศนะคะ ไพ่ใบนี้นะสองไม้เท้าขึ้นมา Chariot เนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศเช่นกันนะคะ เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์เนี่ยราหูจริงๆนะถ้าคุณจะทำเงินได้นะคะ จะต้องเดินทางนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่างานออนไลน์เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเลยไพ่ใบที่สองขึ้นมาไพ่ของ success ค่ะเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ การประสบความสำเร็จนะคุณสิ่งที่คุณตั้งเป้ามุ่งหวังไว้ขยันอดทนแล้วคุณจะได้มัน หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศ การไปดูงานต่างประเทศ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศเนี่ยโดดเด่นหรือแม้กระทั่งความรักนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักจากชาวต่างชาติก็เป็นได้ว่าเกณฑ์การพบรักจากการเดินทางในประเทศได้เช่นกันค่ะแล้วไพ่ Magician ก็ขึ้นมานะคะ ใบที่สามไพ่ใบนี้เนี่ยเด่นที่สุดเรื่องงานใหม่ สิ่งใหม่ๆทั้งหมดนะคะ กิจกรรมใหม่สังคมใหม่ อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้คือนักเดินทางอีกแล้วนะคะ ผู้หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะ Magician นะคะ แล้วก็เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะสำหรับบางคนมีเกณฑ์ได้ห่างไกลบ้านนะ จากการเดินทางของคุณคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้คิดถึงบ้านเนี่ยไพ่ใบนี้คือการพลัดถิ่นนะคะ ย้ายถิ่นที่อยู่ไพ่ของการเดินทางขึ้นมาเยอะแบบนี้นะ คุณจะต้องอคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย คุณจะต้องหาเวลาไปสวีทหวานกับแฟนมากยิ่งขึ้นนะ ไม่อย่างนั้นความรักมันจะจืดจางนะคะไพ่แปดถ้วย หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้ขออนุญาตอ่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เลิกนะ เพราะว่ายิ่งมีไพ่เนี่ยสิบดาบขึ้นมาด้วยนะคะสิบดาบคือการเลิกลาคือจุดจบอะไรบางอย่างสำหรับคนที่ยื้อกันมานานแสนนานนะคะ เกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยแล้วหลุดออกมาเป็นโสด เพราะว่ามีไพ่ของการได้หลุดออกมาเป็นอิสระนะคะไพ่ฟูขึ้นมานะแล้วก็เป็นไพ่ Lover นะคะไพ่ Lover เกี่ยวกับด้านความรักนะคะมันคือไพ่ของการออกเดทกันมันคือไพ่ของการพบรักมีการคลั่งรักตัวติดกันแบบนี้มันไม่ใช่ไพ่ของการแต่งงานในปีหน้านี้ถามว่าคุณมีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือเปล่านะคะมันคือการได้พบรักแล้วก็ศึกษานิสัยใจคอกันมากกว่าเพราะว่าไพ่ Lover นะคะมันขึ้นมาวันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะขอบคุณค่ะ